สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม นานๆครับ นานๆมาป่วนทีครับ ต้องบอกอย่างนี้ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาป่วนร้านท่อไอเสีย ร้านอาร์มท่อไอเสียครับ โอ้ นี่กำลังจัดอยู่เลยครับ กำลังจัดอยู่เลยช่างอาร์ม เป็นยังไงช่างอาร์ม โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยดิ นี่กี่ปีแล้วนี่ไม่เจอกันนี่ ฮะ 4-5 ปีได้ไหม โอ้นานเกินไปวะ คราวนี้ทำอะไรเนี่ย
ตั้ง คีบใหม่
ฮะ
ตั้งล็อกคีบใหม่
เขาเรียกอะไรนะ
ตีกลวย
โอ้ตีกลวย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมกลวยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นู่น โอเค
อ๋อเนี่ยอยู่ตรงนี้ เขาทำเพื่ออะไรเนี่ย ให้มันดังบ่
ชาวบ้านนะ
ให้ชาวบ้านนามาดิ นี่เสียมิก มาจากอำเภอปะทายครับ แมนบอปะทายเป็นบอ อันนี้คือทำเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยช่างอาม ตีกลวยเรียบร้อยแล้ว โอ้มาไม่ทันตอนตีกลวยนี่ หอนพอไหม ฮะเสียมิกพอไหมเนี่ยแค่นี้เนี่ย
ร้อยครับ
มาจากปะทายนะครับ มาจากเมืองโคราชครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่า ร้านอาร์มท่อไอเสียเนี่ยอยู่ติดถนน สายสตึก พยัคฆภูมิพิสัยนะครับสตึกอยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นสี่แยกทางพาด ชุมพลบุรีนะครับอยู่ในเขตของอำเภอชุมพลบุรี ไปฝั่งนู้นก็จะเป็นอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ ไปนู่น นะเดี๋ยวพา เดินชมบรรยากาศในอู่เสี่ยมิกมาคนเดียวบ่ มาแต่เช้าเลย มาทำท่อกับราวไฟ ไหนราวไฟอยู่ตรงไหน อันนี้ราวไฟเดิมเสริมขึ้นอีกใช่ไหมเนี่ย
เสริม12ดวงแล้วก็สปอตไลท์แล้วก็ตุ๊กตา
สปอตไลท์ LED นี่ของเดิมใช่ไหม
LED เสริมเป็น12ดวง
อ๋อเสริมเป็น12ดวง
แล้วก็ กันไม้
กันหมา
กันไม้
อ๋อกันไม้เนี่ย เอ๊ะช่างอาม ทำไมไอ้ตัวนี้เขาเรียกกันหมาฮะตอบผมหน่อยได้ไหม
เข้ารอบรถ
ฮะ <laughs> เนี่ยครับ เขาเรียกกันหมานะเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย นี่กำลังขัดเงาเลยครับ ช่างน็อต ในฐานะที่เป็นคนทำเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกกันหมา พอจะรู้คำตอบไหม สามช่างสุดหล่ออยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยราวไฟ มาใส่ไอ้บาตานีหรือว่า LED เนี่ยครับ เป็น12ดวงครับ แล้วก็เพิ่มสปอตไลท์เข้าไป1แถวข้างบน นี่ก็น่าจะเป็นใส่ตุ๊กตา อันนี้ใส่ตุ๊กตาบ่ ก็จะเป็นงานเลสครับ งานหลักคือท่อไอเสีย แต่ตอนนี้ รู้สึกว่า งานทั่วไปเนี่ยก็จะมาพร้อมๆกันเลยครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นท่อขนาดต่างๆนะครับ ท่อสแตนเลส ท่อเหล็ก แล้วแต่ชอบเลย งานท่อ โอ้ นี่จัดขึ้นเองใช่ไหมช่างอาม ไม่ได้เจอเนี่ย 4-5 ปีทำไมฝีมือดีขนาดนี้เนี่ยฮะ โอ้แทบจำไม่ได้เลยนะเนี่ย ช่างอาม ช่างอาม ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย ในเนี่ย
ท่อยาง
ฮะ
ท่อยาง
ท่อยางเขาใช้ในงานอะไร
เดินอินเตอร์เดินกรองอากาศ
อ๋อ ระบบท่ออากาศระบบเทอร์โบ
ครับผม
แสดงว่า
มีทุกไซส์ทุกยี่ห้อ
โอ้รถทุกรุ่นมาที่นี่ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับขึ้นงานเสร็จ
อ๋อนี่นะครับ โอ้เรามันก็ไม่ได้มานานเนี่ยเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ปลายท่อนี่มีขนาดต่างๆแล้วครับ แฝด3แฝด4แฝด5หรือว่าถ้าอยากจะได้ลูกแฝดก็เดี๋ยวช่างจัดให้ครับ ใช่ไหมช่างอาม <laughs> ไม่ได้มานานต้องกวนซะหน่อย ไม่ว่าจะเป็น งานเชื่อมนะครับเชื่อมไฟฟ้าเชื่อม อะไรเนี่ยเขาเรียก เชื่อมอาร์กอนบ่ เชื่อมแก๊สเชื่อมลมเชื่อมอะไร ว่ากันไปนู่นครับข้างบนก็มีครับ ปลายท่อ ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องดัดท่อนะครับ เครื่องดัดท่อมีถึง2ตัวด้วยกัน งานเนียนด้วยนะครับสวยด้วย อาร์มท่อไอเสีย ช่างอาร์มเปิดร้านมากี่ปีแล้วเนี่ย จำได้ไหม
ทำไม่ได้
10 ปีไม่น่าจะ
ไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึงหรอก
อ้าวไม่น่าจะเลย10 ปีไม่ใช่บอก ไม่ถึงบอก
2 3 4 5 ประมาณ5 ปี6 ปี
สูงสุดเอาแค่6 ปีใช่ไหม
อยู่ในบ้าน3 ปี
ในบ้าน3 ปีแล้วก็ย้ายออกมา
ข้างนอก2 ปี ประมาณ 5 ปี
อ๋อ จะเข้า6 ปีเนาะ โอ้6 ปีนี่แบบขยายกิจการใหญ่โตเลย ช่างอาร์ม เอาเจอใครอีกแล้วนั่น <laughs> อ้าวช่างอาร์มหายไปไหนแล้วเผลอแป๊บเดียว นี่ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศงานช่างนะครับ งานเลดงานเหล็ก ขึ้นกันสดๆก็ สนใจก็มาแล้วครับ เดี๋ยวพาเดินออกไปดูด้านนอกหน่อยจะได้มองชัดๆนะครับว่า ร้านอาร์มท่อไอเสียนี่อยู่ตรงไหนบางท่านเนี่ยขับรถ อยู่บนถนน ก็มีป้ายชัดเจนนะครับเนี่ย ถ้ามาจากฝั่งของ สี่แยกทางพาดนะครับหรือว่ามาจากฝั่งของอำเภอสตึก ตรงมาเลยครับ ก็จะเจอมุ่งหน้าสู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเนี่ยครับ จะเจอเลย ซ้ายมืออาร์มท่อไอเสียก็มีเบอร์โทรติดต่อแล้วครับ2 เบอร์ด้วยกันนะครับ093 343 4395 เบอร์นี้จำง่ายหน่อย แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ080 095 6916 อยู่ติดถนน4 เลนครับ หาง่าย เรื่องงานท่อ ไว้ใจได้เลย นะผมการันตีเลย นอกจากงานท่อของช่างอาร์มแล้วเนี่ย ช่างนิดนะครับก็มีบริการ รับซ่อมรถบรรทุก นะ ระบบช่วงล่างมีปัญหามาที่ได้เลย ฝั่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมช่างอาร์ม ตัวนี้คือประกอบแล้วใช่ไหม ชอบหอนหอนก็มาที่นี่ ชอบแบบไหนก็มาที่นี่ แต่ว่า ถ้าจะยืมเงินก็ไม่ต้องมาที่นี่นะครับ ช่างอาร์มไม่ให้ยืมครับ <laughs> ลากันไปก่อนแล้วครับผม บรรยากาศช่วงนี้ เสียงของนายช่างทำงานก็จะ กล่อมหูอยู่ตลอดเวลา แล้วเจอกันใหม่ครับ กับอาร์มท่อไอเสีย นานๆมาที เนี่ยหน้าตาของช่างอาร์มประมาณนี้ครับ